สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ บิ๊กโจ๊กแฉเองที่แท้คนช่วยสารวัตรแบงค์คือตำรวจชั้นผู้น้อย ยศใหญ่หนีหมด หลังโดนยิงกลางงานเลี้ยงบ้านกำนันนก จากกรณีความคืบหน้าล่าสุดคดีกำนันนก ทางตำรวจชุดสืบสวนสามารถกู้ภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านกำนันนกอีกสองตัวที่เหลือได้แล้ว ซึ่งเบื้องต้นภาพที่เห็นในกล้องวงจรปิดกับคำให้การของตำรวจสวนทางกันหมด พร้อมกับยืนยันนาทีเกิดเหตุยิงสารวัตรแบงค์ไม่มีใครตำรวจคนไหนจับนายหน่อง เอาแต่วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง ส่วนตำรวจที่นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนั้นก็ไม่ได้เยอะอย่างที่มีข้อมูลออกไปก่อนหน้า ล่าสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตรตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในวันเกิดเหตุการตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดอีกสองตัวที่กู้ขึ้นมาได้ โดยระบุว่าหลังเกิดเหตุตำรวจก็ช่วยผู้กระทำผิดเช่น ขับรถนำบ้าง ขับรถตามบ้าง แล้วก็เป็นคนคุ้มกันให้กับกำนันนกบ้าง แทนที่จะอยู่ข้างตำรวจช่วยตำรวจกลับกลายเป็นไปช่วยผู้กระทำผิด ทั้งนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เผยอีกว่าตำรวจที่ช่วยสารวัตรแบงค์กับพันตำรวจโทวสินคือตำรวจชั้นผู้น้อย ตำรวจชั้นผู้ใหญ่หนีเอาตัวรอดหมดไม่มีใครช่วยแม้แต่คนเดียว นายตำรวจระดับสูงก็เพ่นหนี คนที่บอกช่วยก็ไม่ได้ช่วยโกหกทั้งนั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ